สายชาบูหม่าล่าแบบเจมังสวิรัติ vegan ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เพราะว่าเรากำลังจะบอกว่ามีอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่เราสามารถไปทานชาบูหม่าล่าแบบสายพานกับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้ทานเจมัง vegan ได้สบายๆเลย ร้านสุกี้จินดาครับผม ร้านนี้เขามีเมนูแบบน้ำซุปหม่าล่าเผ็ดน้อยแบบเจ ซึ่งเขาไม่ได้ใช้น้ำมันวัวเขาใช้น้ำมันพืชแบบนี้นะครับ ซึ่งเจมังสวิรัติ vegan ทานได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีน้ำซุปต้มยำหรืออะไรแบบนี้ที่เราสามารถคุยกับพนักงานเสิร์ฟบอกว่าขอเป็นแบบสูตรเจได้ด้วยนะครับ ส่วนน้ำจิ้มอาจจะต้องไป ดี ไอ วาย เอาตามสไตล์ที่เราชอบละกันนะครับ เพราะว่าน้ำจิ้มบางตัวอาจจะมีน้ำมันหอย อันนี้แนะนำว่าให้คุยกับพนักงานที่สาขาก่อนนะครับ ส่วนพวกของที่เราจะเอามาต้มไม่ว่าจะเป็นตระกูลผักหรือว่าฟองเต้าหู้หรือว่าตระกูลเห็ดต่างๆเนี่ยก็เลือกหยิบเลือกหนีบได้ตามใจชอบนะครับ ใครที่เคยไปลองทานมาแล้วนะครับ มาคอมเมนต์ป้ายยากันหน่อย อยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนติดใจยังไงบ้างนะครับผม